สวัสดีค่ะวันนี้นะคะสิชาจะมาทำคลิปอัปเดตต้นไม้ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะก็เป็นเดือนที่ไม่ค่อยได้ซื้อต้นไม้ใหม่เลยนะคะก็จะมีเอาต้นไม้ในสวนแล้วกันนะคะมาให้เพื่อนๆดูกันจะเป็นต้นที่ไม่ค่อยได้ออกคลิปเท่าไหร่นะคะเอามาอัปเดตให้ดูกันวันนี้นะคะว่าเขามีการแบบเติบโตพัฒนาการยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ต้นแรกที่จะให้ดูนะคะ เป็นต้นนี้เลยละกันนะคะยังไม่เคยเอามาออกคลิปเลยก็จะเป็น ไม้ที่สามารถเลี้ยงแบบให้เกาะเลื้อยก็ได้หรือว่าจะเลี้ยงเป็นไม้แขวนแบบห้อยย้อยระยาก็ได้นะคะอันนี้ก็คือโฮย่าปากาเบนนะคะ ต้นนี้ถ้าเกิดเราเลี้ยงเป็นแบบเกาะเลื้อยนะคะก็จะมีรูปทรงใบอีกแบบหนึ่งถ้าเกิดเลี้ยงเป็นไม้แขวนก็จะมีรูปทรงใบอีกแบบหนึ่งนะคะอย่างอันนี้เลี้ยงเป็นแบบเกาะเลื้อยให้เขาติดเสาหลักขึ้นไปนะคะก็จะเห็นว่าเขาจะมีลักษณะใบแผ่เป็นแบบวงกลมนะคะคล้ายๆกับตัวของปลากระเบนนะคะ ต้นนี้เลือกมาปลูกเลี้ยงในกระถางนี้ตั้งแต่ที่เขามีใบน้อยๆนะคะมีแค่2ใบนะคะพอเขาเริ่มมีใบที่3นะคะสิชาก็เอาเชือกฟางนะคะกางแผ่เป็นแบนๆนะคะแล้วก็มัดเกาะไว้นะคะแบบไม่ต้องแน่นมากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวใบเขาจะขาดทีนี้พอเขาเริ่มติดเนี่ยพอใบที่4เขาก็จะเริ่มเกาะขึ้นไปเองแล้วนะคะแล้วก็ใบที่5นี้ก็เริ่มเกาะติดแล้วนะคะกำลังจะงอกใบใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะเพื่อนๆจะเลี้ยงติดกับขอนไม้ก็ได้หรือว่าพวกต้นไม้ใหญ่ที่เป็นลำต้นใหญ่ๆสามารถนำไปเกาะให้เขาเลื้อยขึ้นไปแบบนี้ได้นะคะถ้าเกิดเลี้ยงแบบแขวนเนี่ยเขาก็จะไม่เกาะเลื้อยขึ้นแบบนี้นะคะเขาก็จะห้อยตกลงมาแล้วก็ใบของเขาจะพับครึ่งเพราะว่าเขาไม่ได้มีตัวเสาหลักให้เกาะเนี่ยใบเขาจะพับครึ่งคล้ายๆกับเป็นครึ่งวงกลมนะคะคล้ายๆกับเปลือกหอยนะคะนี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่น่าจะยังไม่เคยเอามาออกคลิปให้ชมกันนะคะอันนี้จะโตช้านิดนึงนะคะไม่ได้เติบโตเร็วมากถ้าใครชอบก็ลองไปหามาเลี้ยงดูกันนะคะต้นถัดมานะคะต้นนี้ก็น่าจะยังไม่เคยออกคลิปไหนเลยต้นนี้เป็น philo jose buono นะคะหรือว่าที่เรียกกันว่า jose buono เนี่ยนะคะ ต้นนี้สิชาเลี้ยงมาตั้งแต่เขามี2ใบ2ใบนี้นะคะ จะออกแบบเขียวๆนิดนึงแล้วก็ใบใหม่เขาก็จะออกด่างเยอะนิดนึงนะคะอันนี้เป็นใบใหม่ๆอาจจะด้วยการเดินทางนะคะใบเขาก็เลยงอๆนิดนึงนะคะฟอร์มก็จะยังไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่าพองอกใบใหม่ขึ้นมานะคะก็เริ่มฟอร์มเริ่มสวยแล้วนะคะต้นนี้สิชาว่าเป็นต้นที่เลี้ยงง่ายมากๆใครที่แบบเพิ่งเริ่มเลี้ยงฟิโลหรืออยากเลี้ยงที่ออกลักษณะเป็นใบด่างนะคะก็แนะนำเป็นต้นนี้เลยนะคะเป็นต้นเล็กสิชาก็เลยนำมาใส่กระถางเท่ๆใบนี้นะคะเป็นกระถางทรงสูงปากกว้างนะให้เขาดูเก๋ขึ้นมานะคะก็อาจจะต้องแบบให้เขาโตกว่านี้แล้วค่อยเปลี่ยนไซส์กระถาง ใบก็จะใหญ่ขึ้นด้วยนะคะเลี้ยงแสงรำไรนะคะต้นนี้จะอยู่ในโรงเรือนนะคะก็จะมีโดนละอองฝนบ้างนะคะ เลี้ยงง่ายมากๆนะคะต้นนี้ ถัดมานะคะก็คือต้นนี้นะคะนี่ออกไปหยิบมากระถางเหมือนกับต้นเมื่อกี้เลยแต่ว่านี่เป็นกลุ่มไม้อวบน้ำแล้วนะคะก็คือไม่ใช่ไม้ใบนะคะต้นนี้จะลักษณะคล้ายๆพวกพญาไร้ใบหรือว่ายูโฟเบียที่เพื่อนๆรู้จักกันดียูโฟเบียเขากวางที่เคยให้ดูกันบ่อยๆเนี่ยเขาจะมีลักษณะลำต้นอ้วนๆอวบๆกลมๆนะคะแต่ว่าต้นนี้เขาเป็นยูโฟเบียที่มีลักษณะลำต้นแบบเป็นลักษณะแบนนะคะ ไม่แน่ใจว่าถ้าให้ดูผ่านกล้องเนี่ยจะเห็นชัดหรือเปล่านะคะคือของจริงลำต้นเขาจะเป็นแบบแบนเลยนะคะเนี่ยค่ะตามใบตามลำต้นเขาเป็นลักษณะแบนหมดเลยนะคะนำมาแต่งบ้านแต่งสวนสไตล์มินิมอลเนี่ยจะเข้ามากๆเพราะว่าเขาจะไม่มีใบรกรุงรังนะคะเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะอีกอย่างก็จะเป็นไม้อวบน้ำที่ดูแลไม่ยากอย่างต้นนี้สิชาได้มาคือยังไม่มีรากเท่าไหร่นะคะมีรากน้อยมากๆแล้วก็นำมาเลี้ยงดูตอนนี้ก็เริ่มมีพัฒนาการมีแตกใบมีแตกกิ่งใหม่ก็คือมีรากเดินดีแล้วนะคะนี้ก็ใช้เป็นกระถางทรงสูงเหมือนกับไม้ใบเมื่อกี้นะคะเพราะว่าต้นนี้เขามีลักษณะสูงแล้วก็ทรงจะเท่ๆนะคะเหมาะกับกระถางแบบนี้ด้วยนะคะ ที่เลี้ยงอยู่ตอนนี้จะเป็นแดดบ่ายใต้ชายคานะคะเดี๋ยวถ้าเกิดรากเยอะหรือว่าแบบต้นแข็งแรงมากกว่านี้นะคะสิชาก็จะนำไปเลี้ยงกลางแจ้งนะคะพอเป็นไม้อวบน้ำนะคะดินที่ใช้ก็จะแตกต่างกับไม้ใบเมื่อกี้นิดนึงนะคะสิชาก็จะเน้นเป็นพวกเพอร์ไลท์หินภูเขาไฟจะมีเป็นพวกพีทมอสบ้างนะคะปุ๋ยมูลไส้เดือนก็ใส่ได้หรือถ้าใครจะใช้ปุ๋ยเม็ดก็ใช้เป็นพวกปุ๋ยสูตรเสมอนะคะคือผสมดินยังไงก็ได้ให้ดินแบบโปร่งนะคะเพราะว่าเขาเป็นไม้อวบน้ำก็จะชอบความดินโปร่งนิดนึงนะคะไม่ต้องเก็บความชื้นมากนะคะถัดมาเป็น2ต้นเล็กนะคะที่เพื่อนๆดูไปในคลิปที่แล้วนะคะที่สิชาเพิ่งซื้อมาจากจตุจักรนะคะ มีบอกเพื่อนๆไว้ว่าเดี๋ยวจะมาอัปเดตว่าต้นนี้เลี้ยงยากหรือเลี้ยงง่ายยังไงนะคะเท่าที่เลี้ยงมาประมาณ2อาทิตย์นะคะตอนนี้เริ่มเห็นพัฒนาการแล้วก็คือเขามีแตกใบใหม่แล้วนะคะก็จะเริ่มเห็นขึ้นมาแล้วนะคะก็ถือว่าเลี้ยงไม่ได้ยากนะคะเพราะตอนแรกคิดว่าอาจจะเลี้ยงยากกว่านี้นะคะอันนี้ดินที่ใช้นะคะอย่างที่บอกไปจะเป็น เปลือกสนหินภูเขาไฟเพอร์ไลท์นะใบไม้ผุนิดหน่อยนะคะก็โปร่งๆนะคะแต่ว่าเปลือกสนเนี่ยเขาก็จะเก็บความชื้นได้ด้วยนะคะก็จะค่อนข้างเหมาะกับต้นนี้เลยนะคะแล้วก็อีกต้นหนึ่งก็เป็นเปปเปอโรเมียเหมือนกันนะคะ ความสวยของต้นนี้เขาจะอยู่ที่หลังใบสีแดงๆเนี่ยค่ะอันนี้คือที่ซื้อต้นนี้มาเพราะว่าชอบลักษณะของฟอร์มใบฟอร์มกอแล้วก็ลักษณะสีของหลังใบที่ออกแดงๆเขาเนี่ยนะคะถือว่าเลี้ยงไม่ยากมากนะคะเท่าที่ลองเลี้ยงดูมาสักประมาณ2อาทิตย์นี้นะคะที่เลี้ยงอยู่ในช่วงนี้ช่วงที่อากาศชื้นๆมีฝนทุกวันเนี่ยนะคะสิชาจะลดอยู่ที่ประมาณวันเว้นวันถ้าเกิดโดนละอองฝนนิดหน่อยเนี่ยก็จะเว้นไปก่อนแล้วก็อีกวันก็ค่อยรดนะคะเพราะว่าพวกเปปเปอโรเมียเท่าที่เลี้ยงมาถ้าเกิด ชื้นนานๆเนี่ยเขาจะเน่าได้ง่ายนะคะก็จะเลี้ยงอยู่ประมาณนี้นะคะแสงที่ได้รับจะอยู่ที่เช้าถึงประมาณ 10:30 นนะคะ ก็จะเลี้ยงได้เติบโตดีอยู่นะคะ2ต้นนี้เดี๋ยวเขาโตมากกว่านี้สิชาก็จะย้ายไปไว้กระถางที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็มาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะ นี่นะคะนี่ใหญ่โตนิดนึงนะคะสิชาไม่ได้มาอัปเดตต้นนี้นานหลายคลิปมากแล้วนะคะก็ให้ดูไปสมัยที่เอามาเลี้ยงแรกๆจะมี กิ่งเดียวนะคะก็คืออันนี้นะคะกิ่งตรงกลางนี้นะคะสิชา ปักชำมาจากต้นแม่เขาที่บ้านคุณแม่นะคะแล้วก็ตอนที่เลี้ยงแรกๆนะคะก็คือใส่กระถางใบนี้เลยค่ะยังไม่ได้ทำการเปลี่ยนเลยนะคะตั้งแต่เลี้ยงมาต้นเล็กๆต้นนี้ก็คือโป๊ยเซียนไร้หนามนะคะ ตอนที่เริ่มเลี้ยงเนี่ยต้นนี้ยังไม่มีดอกเลยนะคะก็เป็นกิ่งเดียวเล็กๆเขาเริ่มออกดอกครั้งแรกนะคะก็จะมีดอกมาตลอดเลยค่ะแทบจะไม่เห็นช่วงที่ ไม่มีดอกเลยนะคะเวลาเดินเข้าไปในสวนก็จะเห็นดอกสีแดงๆของต้นนี้ตลอดเลยนะคะเป็นต้นที่ น่ารักมากแล้วก็ชอบมากๆนะคะแล้วก็ความน่ารักเขาอยู่ที่ดอกเขาเลยค่ะดอกเขาจะมีสีสันสดใสแบบนี้นะคะแล้วก็ออกดอกดกนะคะออกดอกเยอะ ถ้าใครที่เพิ่งเริ่มเลี้ยงแล้วแบบเอ๊ะทำไมเขาไม่มีดอกนะคะอาจจะต้องรอนิดนึงนะคะเพราะว่าพอช่วงที่เขามีดอกเนี่ยแล้วถ้าเกิดเราบำรุงใส่ปุ๋ยอะไรมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะแทบเห็นดอกเขาตลอดเวลาเลยนะคะ ใครที่เลี้ยงแบบสีชาค่ะเลี้ยงมาจากต้นเล็กๆก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเขาจะเป็นพุ่มใหญ่โตแบบนี้เลยแล้วก็ตัดแต่งได้นะคะกิ่งไหน ไม่ค่อยสวยก็สามารถตัดแต่งแล้วก็อาจจะมีทิ้งใบกันได้บ้างนะคะ บางช่วง เดี๋ยวจะย้ายกระถางให้เขาใหญ่โตขึ้นนะคะ ต้นเขาก็จะเติบโตไปตามไซส์กระถางได้อีกด้วยนะคะ เป็นไม้ที่เลี้ยงกลางแจ้งในช่วงฝั่งของอันนี้ค่ะ อยู่ข้างหลังสิชาจะเป็นฝั่งแดดเช้านะคะ จะได้รับแดดเต็มๆประมาณช่วงเช้าจนถึงเที่ยงกว่าๆนะคะ แล้วก็ตากแดดตากฝนนะคะ ดินจะใช้เป็นดินไม้อวบน้ำทั่วไปเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้ดินปกติก็ได้ แต่ว่าถ้าอยากให้โปร่งนิดนึงก็เติมพวกหินภูเขาไฟเพอร์ไลท์ลงไปนะคะ ปุ๋ยบำรุงสิชาจะใช้เป็นมูลไส้เดือนนะคะ แล้วก็ มีผสมใบไม้ผุลงไปในดินด้วย ก็ประมาณนี้นะคะ ต้นนี้ เป็นต้นโปรดต้นหนึ่งในสวนเลยนะคะ ถัดมานะคะ ต้นสุดท้ายที่เอามาอัปเดตกันนะคะ เป็นต้นที่เพื่อนๆเคยเห็นในคลิปไปแล้วนะคะ ประมาณน่าจะปีที่แล้วนะคะ ต้นนี้ลักษณะการเติบโตไม่ได้เติบโตไปมากเลยนะคะ ต้นนี้ค่อนข้างจะโตช้า เขาแตกใบใหม่ทีก็จะยาวขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็น กิ่งใหม่ที่เขาเพิ่งงอกออกมานะคะ สิชามีการตัดออกไป2กิ่งยาวๆนะคะ เพื่อที่จะไปลองปักชำดู แล้วก็ปรากฏว่าเขาชำติดค่อนข้างยากมากนะคะ ต้นนี้คิดว่าน่าจะไม่ได้ตัดเพิ่มแล้วนะคะ เวลาที่เขาจะแตกกิ่งแตกใบใหม่ เราจะเห็นเป็นใบจิ๋วๆเป็นแบบเส้นเล็กๆขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วสักพักเขาก็จะ ยาวขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะปลายจิ๋วๆแบบนี้นะคะ แรกๆก็จะยังเป็นใบนิ่มๆอ่อนๆนะคะ ถ้าเกิดเพิ่งแตกใบใหม่เนี่ย แล้วสักพักใบเขาก็จะหนาแข็งเลยนะคะ ต้นนี้ความสวยของเขาก็คือใบที่เป็นกลมๆเหมือนเหรียญนะคะ ซ้อนยาวออกมาแบบนี้นะคะค่ะดินก็จะใช้เป็นดินไม้อวบน้ำทั่วไปเลยนะคะ เหมือนกับต้นอื่นๆที่สิชาเลี้ยงไม้อวบน้ำนะคะ ก็จะเป็นเน้นหินภูเขาไฟกับเพอร์ไลท์นะคะ อันนี้สิชาเลี้ยงใต้ชายคาฝั่งแดดเช้านะคะ ทั้งสองต้นเลยนะคะมีบางช่วงก็เอามาเลี้ยงในบ้านบ้างนะคะ แต่รู้สึกว่าเลี้ยงนอกบ้านแล้วจะเหมือนจะดูสวยกว่านะคะ จะเติบโตได้ดีกว่า ก็เป็น Silver Dollar นะคะ เป็นอีกต้นที่หลายๆคนน่าจะชอบนะคะ อาจจะหาซื้อยากนิดนึง เพราะว่าด้วยความที่เขาโตช้าด้วย แล้วก็อาจจะปักชำได้แบบยากนิดนึงนะคะ อันนี้ถ้าเกิดใครอยากให้เขาเป็นทิศทางไหนสามารถ ทำโครงหรือว่าทำหลักให้เขาไปตามรูปฟอร์มที่เราต้องการได้นะคะ อันนี้สิชาก็ปล่อยให้เขา free form แบบนี้นะคะ เป็นอีกต้นที่ไม่ได้เอามาอัปเดตประมาณปีหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยเอามาให้ชมในคลิปนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปในวันนี้ก็หมดแล้วนะคะ เป็นอัปเดตเล็กๆ น้อยๆ ต้นไม้ในสวนของสิชานะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบต้นไม้ต้นไหนหรือชอบประเภทไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ มาพูดคุยกันในคอมเมนต์หรือว่าในเพจ Sicha's Diary นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย